สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and tricks for you คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างทางลัดเข้าแอปบนแถบแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Notification Shortcut Notification เว้นวรรค SHORTCUTS เสร็จแล้วค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นก็ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนั่นเองนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้คุณผู้ชมทำการเลือกแอปนะ ในที่นี้แอปจะให้เราใช้ฟรีจำนวน 7 แอปด้วยกันนะครับ ถ้ามากกว่านั้นนะครับ เราจะต้อง เสียตังค์นั่นเองนะครับ โอเค เรามาใส่แอปกันเลยนะครับนะแตะไปที่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อันแรกเลย ปุ๊บ หลังจากนั้นเลือกคำว่าแอปครับ ต่อไปก็เลือกแอปที่ต้องการนะครับผม ก็จะเป็น ขอเป็น Facebook แล้วกัน แตะไปเลยปุ๊บ นี่ Facebook ก็จะมา ใส่ในตรงที่จะเป็นที่นำไปใช้ในเส้นทางลัดนั่นเองนะครับ ต่อไปแอปที่2นะครับผม ปุ๊บ แล้วก็เลือกแอปครับ ปุ๊บ เมื่อสักครู่นี้ Facebook แล้วนะครับ ต่อไปขอเป็น นี่ Google ตรงนี้ เราก็แตะไป ปุ๊บ อันที่2 Google ก็มาแล้วนะครับ เลือกไปจนกว่าจะครบ 7 อันนั่นเองนะครับ ปุ๊บ แตะแอป เป็นไลน์แล้วกัน ปุ๊บ ต่อไปอันที่4 เลือกแอป Messenger อันที่5 แอป Play Store อันที่6 เลือกแอป เลือกเป็นปฏิทินก็แล้วกัน ปุ๊บ อันสุดท้าย อันที่7ที่สำหรับการใช้ฟรีนะครับ อันที่7 เราก็เลือกแอป เอาเป็นเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับ ก็จะได้ฟรีจำนวน 7 อันนะครับ หลังจากนั้นก็จะต้องเสียตังค์เพิ่ม ถ้าเกิดเราจะได้อยากจะได้เพิ่มแอปมากกว่านี้นะครับ อันดับต่อไปเราไปทดสอบการใช้งานกันนะครับ กดโฮมไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมใช้นิ้วปัดในแถบของการแจ้งเตือนลงมานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ตัวแอปที่เราเลือกไว้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ เลือกใช้งานได้เลย Facebook เปิด นี่นะครับ เปิดใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะใช้งานอีกก็ เปิด Google ก็ยกลง ลูดลงมาเปิด Google ประมาณนี้ ยกลูดลงมา <laughs> นะครับ เปิดไลน์ สาธิตการใช้งานนะครับ คุณผู้ชม นะครับ ต่อไป Messenger นะครับ รูดลงมาอยากเปิดอย่างอื่นPlay Store ก็จะประมาณนี้นะครับ ว่าอันนี้อะไรโอเค ปฏิทิน ก็มีตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับต่อไปก็เครื่องคิดเลขเราก็แตะไป เนี่ยครับประมาณนี้ นั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการ สร้างทางลัดการใช้งานแอปบนแถบแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเอง หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ Tip and Trick for you ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ